คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ กระทงอย่าหลงทาง ขวางหูขวางตาไปเสียหมด นั่งไถโทรศัพท์กะจะดูบรรยากาศแสงสีเสียงวันลอยกระทง ดันไปเจอพวกผ่าเหล่า ต่อต้านประเพณีลอยกระทงซะงั้น แกนนำสามนิ้วช่วงนี้น่าจะว่างงาน ไม่ได้แสดงออกเชิงสัญลักษณ์มาหลายเดือน เพราะหลายคนติดขัดเงื่อนไขศาลห้ามเคลื่อนไหวปลุกปั่น บางคนยังอยู่ในคุกก็ต้องหาทางออก ไม่งั้นลงแดงตาย ก็มาลงที่กระทง เห็นแชร์กันในโซเชียล กระทงทุกชนิดไม่รักโลก กระทงรักโลกไม่มีจริง ไม่อยากให้ประเทศไทยมีประเพณีลอยกระทงอีกต่อไป ก็ชุดความคิดเดียวกับประเพณีไหว้ครู เป็นเรื่องชนชั้น เรื่องหมอบคลานนั่นแหละครับ มุมมองมีปัญหาเพราะมุมมองเดียว กลายเป็นการทำลายล้าง หากรู้จักมองในมุมที่ต่างออกไปจากความคิดตัวเอง ซึ่งก็คือการมีประชาธิปไตยในตัวนั่นแหละครับ แทนที่จะต่อต้านหัวชนฝา ก็จะมองเห็นมุมใหม่ๆ จากเรื่องที่คิดว่าไร้ประโยชน์สำหรับตัวเอง ก็จะมองเห็นมุมที่สามารถนำไปสร้างผลประโยชน์มหาศาลให้แก่ชาติบ้านเมือง ก็น่าเสียดายครับ ปีนี้ไม่ค่อยมีผู้หลักผู้ใหญ่ออกมาอวยพรวันลอยกระทงกันสักเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีลุงตู่ครับ ที่ให้ความสำคัญกับประเพณีลอยกระทง อวยพรผ่าน Facebook ประยุทธ์จันทร์โอชา เนื่องในโอกาสเทศกาลลอยกระทงของไทย เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของครอบครัว และชาวไทยจะได้ร่วมกันสืบสานประเพณีสำคัญของประเทศที่ชาวต่างชาติให้ความนิยม อยากมีส่วนร่วมในเทศกาลนี้ ผมขอฝากความปรารถนาดีและความห่วงใยของพี่น้องประชาชน ถือปฏิบัติตามข้อแนะนำของทางราชการ ทั้งมาตรการด้านสิ่งแวดล้อม และด้านความปลอดภัยต่างๆ เช่นเรื่องท่าน้ำ ดอกไม้ไฟ โคมลอย การสัญจร ท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังดั่งคำอธิษฐาน และร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดี มีน้ำใจต่อนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเหมือนคนในครอบครัวด้วยครับ เป็นไงครับ คนขวางโลกไม่มีทางคิดได้ว่าวัฒนธรรมคือต้นทุนมีมูลค่ามหาศาลทางเศรษฐกิจ สามารถสร้างรายได้ให้ประเทศเหลือขนานับ ฝรั่งหัวแดงอยากเห็นการลอยกระทงมากกว่าต้นคริสต์มาสติดไฟวับวับโชว์ในห้างเป็นไหนๆ ต้องรู้จักแยกแยะครับ ปัญหากระทงโฟม กระทงมีตะปู ไม่ควรนำมาเป็นเหตุให้ยกเลิกประเพณีลอยกระทง หากคิดว่าการรณรงค์ให้เลิกใช้กระทงที่ไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมน้อยไป ชาวคณะสามนิ้วก็ควรช่วยกันรณรงค์ผ่านโซเชียล เพราะเป็นงานถนัดอยู่แล้ว เผาบ้านเพื่อล่าหนูตัวเดียวมันคุ้มหรือ หลายวันมานี้ผู้คนพูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์กันเยอะ มีทั้งพูดแบบเข้าใจและไม่เข้าใจเหน็บแนมประชดประชันก็มี หรือไม่อะไรๆก็ซอฟต์พาวเวอร์ไปหมด แต่ประเพณีลอยกระทงคือซอฟต์พาวเวอร์มีมูลค่าที่ประเมินไม่ได้ เห็นด้วยที่กระทรวงวัฒนธรรมเตรียมเสนอประเพณีลอยกระทงให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ต่อองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก เพื่อเพิ่มน้ำหนักกระทรวงวัฒนธรรมจะนำเสนอยูเนสโกใน 3 ประเด็น คือ 1. มิติพิธีกรรมและประเพณี คือการปฏิบัติอันดีงามของคนที่สืบทอดกันมาแต่สมัยโบราณ ในการนำดอกไม้ธูปเทียนใส่ในกระทงลอยในแม่น้ำในช่วงเวลาที่งดงามและเหมาะสม 2. มิติศิลปหัตถกรรมจากภูมิปัญญาการประดิษฐ์กระทงที่มีเอกลักษณ์ของคนไทย เกิดการคิดค้นประดิษฐ์กระทงในรูปแบบต่างๆด้วยภูมิปัญญา งานดอกไม้ ใบตอง เครื่องหอม และเกิดงานสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ เช่นกระทงรักษาสิ่งแวดล้อม ย่อยสลายง่าย 3. การพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนตามแนวทางองค์การสหประชาชาติหรือ SDG สิ่งที่ปรากฏเป็นรูปธรรม ในด้านสังคม ประเพณีลอยกระทงทำให้มีการรวมตัวของผู้คน ร่วมแรงร่วมใจทำกิจกรรมตามความเชื่อและศาสนา ก่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี ด้านศาสนาเป็นการสร้างจิตสำนึกในการแทนคุณ บำเพ็ญกุศลทำความดีให้จิตใจเบิกบาน แต่ยังต้องรอคณะรัฐมนตรีอนุมัติเสียก่อน ไฟเขียวเมื่อไหร่จะเสนอไปยังยูเนสโกภายในวันที่ 31 มีนาคม 2567 นั่นก็เป็นความพยายามในการสร้างมูลค่าให้แก่ประเพณีลอยกระทง ผู้ที่ได้ประโยชน์คือคนไทยทุกคน กลับกันหากยกเลิกประเพณีลอยกระทง ใครได้ประโยชน์ นึกไม่ออกครับ นอกจากพวกมีเป้าหมายทำลายชาติ ทำลายวัฒนธรรมของตัวเองทำให้นึกถึงการปฏิวัติวัฒนธรรมของสาธารณรัฐประชาชนจีนในช่วงปี 2509 ถึง 2519 โดยเหมาเจ๋อตง มีเป้าหมายเพื่อปกป้องอุดมการณ์พรรคคอมมิวนิสต์จีน ฉะนั้นต้องขจัดองค์ประกอบที่เป็นทุนนิยมประเพณีและวัฒนธรรมอันเก่าแก่ของจีนออกจากวัฒนธรรมคอมมิวนิสต์ ปีนี้ 2566 ไม่น่าเชื่อว่ายังมีกลุ่มคนที่อ้างว่าเป็นคนรุ่นใหม่ต้องการปฏิวัติวัฒนธรรมโละวัฒนธรรมเก่าๆของชาติโดยอ้างว่าคร่ำครึ ทำให้คนไม่เท่ากัน แต่อีกด้านหนึ่งคนกลุ่มนี้ใช้แต่ของแบรนด์เนมบางคนถือกระเป๋าใบละ 200,000 โชว์ในโซเชียลขณะที่ปากบอกทุกคนต้องเท่าเทียมต้องไม่มีชนชั้น ครับ วันนี้เที่ยงนายกเศรษฐานำทีมคณะรัฐมนตรีมีอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงข่าวแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ ประเด็นการแถลงข่าวคาดว่าจะเป็นการนำเสนอแนวทางการทำงานร่วมกันของหน่วยงานต่างๆและมาตรการของรัฐบาลในการเร่งแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบให้ประชาชน ทำไมนายกต้องลงมาแถลงเองเพราะรัฐบาลกำหนดให้การแก้ปัญหาหนี้นอกระบบถือเป็นวาระแห่งชาติ รัฐบาลให้เหตุผลว่าเนื่องจากเป็นหนึ่งในปัญหาสำคัญของประเทศและประชาชนรายย่อยจำนวนมากที่กำลังเผชิญความเดือดร้อนจากสถานการณ์หนี้สินที่รุนแรง แต่ท่านนายกครับประเด็นที่สื่อสนใจอาจไม่ใช่การแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ เป็นผู้กำกับใหม่ที่นายกเผลอพูดไปวันก่อนโน่นต่างหากพูดเรื่องหนี้นอกระบบก็อดโยงเรื่องแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตไม่ได้ ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องชาวบ้านรัฐบาลถือเป็นวาระแห่งชาติแต่การแก้ไขดูเหมือนว่ารัฐบาลไม่ค่อยจะออกแรงสักเท่าไหร่ การแก้ปัญหาหนี้นอกระบบแทบจะกลายเป็นเรื่องนามธรรม ผิดกับแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตรัฐบาลทุ่มทุกสรรพกำลังเพื่อให้นโยบายนี้ไปถึงทางตัน สรุปแล้วไม่น่าจะมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนอกจากโชว์ว่ากำลังแก้ปัญหาอยู่